สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะพี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งพาทุกๆคนมาเข้าครัวเนาะค่ะ เป็นครัวปิ้งไห้นะคะ เป็นหมูกระทะปิ้งไห้เนาะค่ะ นี่เนาะ เราย่างให้นะคะ ท่านไม่ต้องย่างเองนะคะ เราย่างแบบร้อนๆนะคะ สามารถโทรมาจองเวลาได้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าสิกิน5 โมงแลงก็โทรมาแต่บ่าย 3ก็ได้เด้อ4 โมงครึ่งเขาจังค่อยสิขึ้นเตาให้เนาะค่ะพี่น้อง ทุกท่านจะได้กินร้อนๆนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะค่ะที่เฮาหารายได้ช่วงโควิดเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงเศรษฐกิจย่ำแย่เนาะเฮาก็ต้องออกมา ต่อสู้ชีวิต ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้นะคะไม่ว่ารัฐบาลจะให้โครงการไหนมาเราก็ ยินดีเข้าร่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราชนะม33คนละครึ่งนะคะ บัตรคนจนบัตรสวัสดิการเนาะ เฮาอาสารับเบิดทุกบัตรเนาะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีมากเนาะค่ะสำหรับ รัฐบาลที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ รู้สึกว่าขายดีดีดอกเพราะตั้งแต่ มีพวกนี้เข้ามาเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะมันเฮ็ดให้เฮามีลูกค้าเพิ่มขึ้นมาซุมื้อซุมื้อเด้อค่ะ เบิดโควิดก็ว่าสิเซาขายแล้วอะแต่เฮ็ดจั่งใดล่ะลูกค้าคือจั่งเพิ่มขึ้นมารายวัน แบบ เพิ่มขึ้นมาเยอะมากอะ ว่าสิเฮ็ดแต่ช่วงโควิดเนาะค่ะพี่น้องแต่ก็บ่แน่ดอกเดี๋ยวเบิ่งเหตุการณ์ต่อไปก่อนเนาะ หลังครัวนี่มือวิงจริงๆนะคะ เฮาว่าสิเฮ็ดแค่ช่วงที่ว่า เศรษฐกิจแย่ๆเนาะค่ะออกมาต่อสู้ชีวิตหาเงินเสริมเนาะค่ะหารายได้เนาะ พอหลังโควิดก็ว่าจะเลิกทำนะแต่ดูลูกค้าก็ เหมือนจะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกสายที่โทรเข้ามาเนาะค่ะขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจเรานะคะ ครัวของเราไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะคะ สั่งเวลาใดได้เวลานั้นเด้อค่ะพี่น้องบ่เคยพลาดจักเทื่อเนาะ ขอแค่โทรมาเราอาสาไปส่งถึงบ้านนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ให้ความไว้วางใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่เข้ามาให้ กำลังใจไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง 10,000 ซับตะไคร้ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตามค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้พาเข้าครัวเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยสิพาไปเบิ่งทางรถไฟเนาะ ไก่ขันไปส่งหมูกระทะกะ ขันไปส่งกลางวันนี่ก็ถ่ายคลิปบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนเฮ็ดงานเพิ่นหลายเนาะ เฮาก็บ่อยากจะไปรบกวนเพิ่นเวลานั้นเนาะ แต่ว่าเฮาก็เบิ่งได้ด้วยตาเปล่าเนาะ แต่ว่าเฮาก็ไปส่งหมูกระทะเส้นนั้นซุมื้อซุมื้อล่ะ เอาไว้ว่างๆ จังว่าว่างๆ ตอนเพิ่นเลิกงานแล้วเดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ